สวัสดีครับ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่ รู้จักโรคฉี่หนูไหมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยและให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเลปโตสไปโรซิส หรือโรคไข้ฉี่หนูนะคะ
ช่วงนี้เป็นฤดูฝน ทำให้เกิดน้ำขัง จึงเสี่ยงเป็นโรคไข้ฉี่หนูมากขึ้น
โรคฉี่หนูเกิดจากเชื้อที่มีชื่อว่าเลปโตสไปรา โดยเชื้อจะถูกขับออกมาทางปัสสาวะของสัตว์ที่ติดเชื้อ เช่น สุนัข แมว หมู โดยเฉพาะหนู โดยมีสาเหตุหลัก 5 สาเหตุดังนี้ 1. น้ำขัง 2. ดินโคลน 3. แม่น้ำลำคลอง 4. แอ่งน้ำ 5. ปัสสาวะของสัตว์ อาการของโรคไข้ฉี่หนูมีหลักๆ 5 อาการดังนี้ 1. มีไข้สูงมากกว่า 39 องศาเซลเซียส 2. มีอาการปวดศีรษะ 3. มีอาการคลื่นไส้อาเจียน 4. มีอาการตาแดง 5. ปวดตามร่างกายโดยเฉพาะบริเวณน่องและหลัง ซึ่งเราสามารถป้องกันโรคฉี่หนูได้ด้วยวิธีง่ายๆ ที่ทุกคนทำได้ดังนี้ 1. เก็บเศษอาหารและขยะให้มิดชิด เพื่อช่วยป้องกันหนูเข้าบ้านและลดความเสี่ยงโรคฉี่หนู 2. ทำความสะอาดบ้านเรือนเพื่อป้องกันหนู 3. ล้างมือ ล้างเท้า และอาบน้ำหลังสัมผัสน้ำโคลนหรือสัตว์ 4. สวมรองเท้าบูทและถุงมือแทนการสัมผัสด้วยมือโดยตรง เมื่อต้องทำงานในพื้นที่เสี่ยง เช่น ทำงานในท้องนา เดินลุยสวน 5. ในกรณีที่ต้องเก็บเศษขยะหรือเศษอาหารที่ชื้นแฉะ ให้ใช้ไม้กวาดด้ามยาวหรือที่คีบ แทนการหยิบด้วยมือ เพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อโดยตรง